สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอน YouTube ครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามครับ ถ้าท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดชมข่าวสารดีๆแน่นอนเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ครับ พบกันวันนี้ 4 เมษายน 2563 ครับ แจ้งให้ทราบครับ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารพี่น้องประชาชน 10 เมษายน 63 รับเงินเลย ใครได้เงินบ้างชมรายละเอียดในคลิปครับ ครับวันที่ 10 เมษายนครับกรมบัญชีกลางโอนตรงเข้าบัญชี ผู้ได้รับเงินดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับอสมรับ 1,000 บาทนะครับเป็นค่าบริการเดือนมีนาคม ส่วนอสมรายใดที่เดือนที่แล้วไม่ได้รับตกเบิกของเดือนมกราเดือนนี้ ก็จะมาตกเบิกรวมจะได้รับ 2,000 นะครับ ส่วนคนที่ได้ ตามปกติมาทุกเดือนก็เดือนนี้รับ1,000 เดียว ของมีนาครับผู้สูงอายุครับ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 10 เมษายน 63 รับตามขั้นบันไดครับ 600 บาทถึง 1,000 บาทตามอายุนะครับ ผู้พิการครับรับเบี้ยความพิการ 800 บาทส่วนที่มีข่าวว่าจะเพิ่มให้อีก 1,000 บาทเยียวยาโควิดนั้น ถ้าโอนวันไหนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการเงินที่ 4 ที่จะรับโอนเข้าบัญชีครับคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ก็รับทุกเดือนเป็นประจำมาเดือนนี้ก็จะได้รับ600ส่วนคนที่ลงทะเบียนไว้นานแล้วแต่ยังไม่เคยได้รับก็อาจมีลุ้นได้รับเดือนนี้และตกเบิกหลายเดือนครับทั้งหมดคือเงินได้รับในวันที่ 10 เมษายน 63 ครับ สวัสดีครับ